สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ยำกุ้งสะดุ้งค่ะ
โอ้ ยำกุ้งสะดุ้ง คือเป็นตาแซ่บแท้น้อ
น้องวุ้นว่าฝีมือไผ
บ่รู้ค่ะ
ฝีมือเอื้อยเอง
บ่
ซิมเบิ่งบ่เชื่อ บอกเลยว่าแซ่บ นี่
มีวุ้นเส้นพร้อม
แม่น มีวุ้นเส้น กุ้งสุก
มื้อนี้ว่าบ่เห็นกุ้งดิบเหรอ
แซ่บบ่
ค่ะ แซ่บ
คนที่กินแซ่บมันก็นั่นนี่แหละ
แต่ว่าเฮ็ดเป็นตายำเหรอ เห็นเขาคั่วเป็นชั่วโมง บ่แซ่บกะสิโพดแหละ
หนูอยากให้เอื้อยเฮ็ดหยังให้กิน เฮ็ดเป็นทุกอย่างเลย
ทอดซี้น ทอดซี้น
แบบแซ่บเลย ใส่กับบักถั่ว
ติดตาปะ
เทื่อหน้าพี่น้องอยากให้น้องวายเฮ็ดให้เบิ่ง พี่น้องบอกได้นะคะ บ่เป็นชั่วโมงดอก
เร่งคูณสอง
บ่จะตัดเอา น้องวุ้นอยากกินอีกบ่
ฮะ
น้องวุ้นอยากกินหยัง
บ่รู้ หมายความว่าแนวใด กุ้งตัวใหญ่ๆ เลย
ลวกเอง ปอกเอง เฮ็ดเองทุกอย่างเลย
มีอย่างหนึ่งที่ว่าบ่ได้เฮ็ดเอง
คือหยัง
ล้างถาด
แล้วก็มีพ่อดำคอยซอยนะคะ เป็นมือขวา
พ่อดำซอยแบบใด
ซอยซิม
ก็สิซอยคือกันค่ะ ซอยซิม
บ่ค่ะ แซ่บเกิน บอกเลยว่าสิติดใจ
เรื่อง
ความแซ่บ
อือหือ
อือหือ
รู้สึกแสบท้อง แล้วก็ร้อนท้อง
เอาพัดลมมาทีใส่ กุ้งสะดุ้งแบบแซ่บ
ตอนนี้เหลือกุ้งสามตอน
ๆสี่
ตอนนี้เหลือกุ้งสามตอน
สี่
ไหนอะ ตอนนี้เหลือกุ้งอยู่สี่ตอน
เป็นไงน้องวุ้น เต็ม10ให้อะไรคะ
ศูนย์
ขอความจริง
10ก็ได้
บอกเลยค่ะว่า
แซ่บจนอยากไห้
แซ่บจนอยากไห้ เพราะว่า
แสบตา
คือแสบตา คนละสองตอนค่ะ ขอคำคมให้อาหารจานนี้ บ่แม่นจาน อาหารพระธาตุนี้
นุ่นคิดคำคมบ่ออก
อร่อยยืนหนึ่ง
ป่อเต็กตึ๊งยืนรอ
ค่ะ ตอนนี้น้องวุ้นกับน้องวายก็อิ่มแล้วเด้อค่ะ ขอขอบคุณแม่ๆ FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้นำเด้อค่ะ
ค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ